ขั้นตอนการเตรียมตัว เราจะต้องยืนห่างจากนักเรียนอย่างน้อย 2 ฟุตนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนถอดรองเท้าถุงเท้าให้เรียบร้อยค่ะ แสงสว่างจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอนะคะ เพื่อที่เราจะได้สังเกตเห็นความผิดปกติได้อย่างชัดเจนค่ะ ในการตรวจนักเรียนทุกๆ ครั้งนะคะ ควรตรวจนักเรียนทีละ1คนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่าที่1นะคะ ท่านี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ให้นักเรียนนะคะ ยื่นมือไปข้างหน้าให้สุดแขนทั้งสองข้าง คว่ำมือกางนิ้วออกนะคะ กางนิ้วให้ตึงเลยนะคะ แล้วก็ยื่นแขนให้ตึงเลยค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ ให้นักศึกษาสังเกตบริเวณหลังมือแล้วก็แขนนะคะ ว่ามีความผิดปกติไหม อย่างเช่นมีนิ้วเกินหรือว่าแขนโก่งหรือเปล่า สำหรับท่าที่2นะคะ คล้ายกับท่าที่1ค่ะ เพียงจากเปลี่ยนจากคว่ำมือนะคะ กลายเป็นหงายมือแล้วก็กางนิ้วออกค่ะ สิ่งที่เราควรสังเกตนะคะ ในท่าที่1แล้วก็ท่าที่2นี้คือความสะอาดค่ะ ผิวหนังมีผื่นหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีตุ่มไหม หรือมีความพิการอื่นๆหรือไม่ค่ะ ต่อไปท่าที่3นะคะ ให้เด็กๆแตะที่เปลือกตาล่างเบาๆ ดึงลง ที่สำคัญนะคะก็คือต้องกรอกตาจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างค่ะ สิ่งที่เราควรสังเกตในท่านี้นะคะ ก็คือสังเกตดวงตา มีอาการคัน มีขี้ตามากเกินไปไหม มีตาอักเสบหรือไม่นะคะ มีหนอง มีตากุ้งยิง เยื่อบุตาซีดหรือเปล่าค่ะ สำหรับท่าที่4นะคะ ท่านี้เราจะให้นักเรียนปลดกระดุมนะคะ อย่างน้อย 1-2 เมตรค่ะ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ เปิดคอเสื้อให้กว้างค่ะ หันหน้าไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวาอย่างช้าๆนะคะ สิ่งที่เราควรสังเกตก็คือสังเกตผื่นคันบริเวณคอนะคะ แล้วก็ทรวงอกค่ะ กากเกลื้อนเชื้อราผิวหนังอักเสบ ที่สำคัญเลยนะคะ ของท่านี้คือสังเกตการบวมโตของคออย่างเช่นต่อมไทรอยด์ค่ะ ต่อไปท่าที่5และก็ท่าที่6นะคะ สำหรับท่าที่5และก็ท่าที่6นะคะ ท่านี้นักเรียนหญิงนะคะ ให้เปิดผมไปทางด้านหลังค่ะ เปิดผมให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาค่ะ ส่วนนักเรียนชายไม่ต้องใช้มือเปิดผมนะคะ เพียงแค่หันเอียงซ้ายเอียงขวาก็พอค่ะ สำหรับสิ่งผิดปกตินะคะ ที่เราจะต้องสังเกต อย่างเช่นนักเรียนหญิงนะคะ เราสังเกตว่ามีเหาหรือเปล่านะคะ มีหูน้ำหนวกไหม มีแผลหรือว่าต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณหลังหูหรือเปล่านะคะ สำหรับนักเรียนหญิงนะคะ ถ้ารวบผมอยู่แล้วค่ะ ก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ในการที่เราจะสังเกตดูความผิดปกติบริเวณของผมแล้วก็หลังหูค่ะ ต่อไปท่าที่ 7 แล้วนะคะ ท่านี้ให้นักเรียนนะคะ กัดฟันให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ยิ้มให้กว้างให้เห็นเหงือกทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องสังเกตนะคะ ก็คือมีฟันผุไหม เหงือก ริมฝีปาก ซีดมากเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือว่ามุมปากนี้มีแผลหรือเปล่า ซึ่งจะบ่งบอกถึงขาดวิตามิน B2 หรือเปล่านั่นเองค่ะ ท่าที่ 8 แล้วนะคะ ท่านี้นะคะให้เด็กๆอ้าปากให้กว้างค่ะ แลบลิ้นให้ยาว พร้อมทั้งร้องออกเสียงอายาวๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ท่าที่ 9 แล้วก็ท่าที่ 10 ค่ะ 2 ท่านี้จะต่อเนื่องกันนะคะ ท่าที่ 9 ให้ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับกระโปรงขึ้นค่ะ ส่วนท่าที่ 10 นะคะ ให้เดินไปกลับ 4-5 ก้าวค่ะ ในขณะที่เด็กๆนะคะ เดินไปกลับนะคะ เราต้องสังเกตความผิดปกติของรูปร่าง การโก่งงอของขา น่อง และก็ความผิดปกติของฝ่าเท้าค่ะ ครูองุ่นก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนจดจำได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากจำยังไม่ได้กลับไปฟังซ้ำอีกรอบนึงนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมเขียนบอกครูองุ่นในคอมเมนต์ทีนะคะ สวัสดีค่ะ